ความจริงอันน่าตกตะลึงที่ถูกซ่อนไว้มานานหลายปี ชายหนุ่มขอหญิงสาวที่เขารักแต่งงานแต่กลับค้นพบความลับอันน่าสะพรึงกลัว ผู้หญิงที่เขารักอาจไม่ใช่คนที่เธออ้างว่าเป็น แล้วเธอเป็นใครกันแน่ และเกิดอะไรขึ้นกับตัวจริง ความจริงนี้จะทำให้คุณช็อก ใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัวเปลวไฟดูจนจบเพื่อไขปริศนาอันดำมืด เสียงหัวใจเต้นโครมครามณห้องนั่งเล่นที่อบอวลไปด้วยกลิ่นดอกไม้หอมอ่อนๆผสมกับกลิ่นชาร้อนแสงไฟสีเหลืองนวลทอดลงมาบนโต๊ะอาหารยาวที่มีเก้าอี้เรียงเป็นระเบียบข้างนอกหน้าต่างเสียงจิ้งหรีดร้องระงมผสมกับสายลมเย็นๆที่พัดผ้าม่านให้ไหวเบา ฮ่าฮ่า ภัทรดลยืนอยู่กลางห้องเหงื่อซึมเต็มฝ่ามือเขาบีบกล่องแหวนในมือแน่นสายตาจับจ้องไปที่คุณหญิงมารตีหญิงสูงวัยเจ้าของบ้านที่อยู่หัวโต๊ะพร้อมกับลูกชายลูกสาวและญาติสนิทนั่งล้อมรอบ มีเรื่องอะไรจะพูดหรือพัดน้ำเสียงของคุณหญิงราบเรียบแต่สายตานั้นเย็นเยือก ภัทรดลกลืนน้ำลายลงคอเขายืดตัวตรงแล้วกวาดสายตามองไปรอบๆห้องทุกคู่ตาจับจ้องมาที่เขาความเงียบกดดันบีบหัวใจ ผมมีเรื่องสำคัญจะบอกครับ เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย มือที่กำกล่องแหวนแน่นเริ่มสั่นไหวความคิดสับสนตีกันในหัวนี่คือโอกาสสุดท้ายถ้าเขาไม่พูดตอนนี้ทุกอย่างอาจสายเกินไป ผมรักลูกสาวของคุณหญิงครับและผมอยากขอเธอแต่งงาน เสียงของเขาดังก้องในความเงียบงัน วินาทีนั้นอากาศในห้องเหมือนจะเย็นลงความเงียบโรยตัวเหมือนม่านหมอกไม่มีใครพูดอะไรออกมาทุกคนอ้าปากค้างร่างของลลิตาหญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างคุณหญิงมันตีแข็งทื่อดวงตาเบิกกว้าง คุณหญิงมันตีขยับตัวเล็กน้อยดวงตานิ่งสงบแต่แฝงไปด้วยประกายบางอย่าง เธอรู้ตัวหรือเปล่าว่าพูดอะไรออกมา เสียงของคุณหญิงเยือกเย็นจนภัทรดลขนลุกซู่ ค่ะครับ ผมรู้ดีและผมจริงใจ ลมหายใจของภัทรดลติดขัดเสียงหัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยินชัดความเงียบหนักอึ้งบดขยี้ความมั่นใจของเขาทีละน้อย ทันใดนั้น เสียงช้อนกระทบจานดัง เครงลลิตายกมือขึ้นปิดปากสายตาของเธอเต็มไปด้วยความตกใจร่างกายสั่นระริกเหมือนพยายามกลั้นบางสิ่งไว้ดวงตาของเธอจับจ้องไปที่แม่ของเธอสีหน้าของคุณหญิงยังคงนิ่งสนิท แล้วคุณหญิงก็หัวเราะเบา ฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะที่แฝงไปด้วยอะไรบางอย่าง เธอกล้ามากนะภัทรดล เธอลุกขึ้นยืนช้าๆก่อนจะเดินเข้าไปใกล้ภัทรดล เขากลั้นหายใจความรู้สึกบางอย่างในอากาศทำให้สัญชาตญาณเตือนว่ามีบางสิ่งไม่ถูกต้อง คุณหญิงมันตียิ้มแต่เป็นรอยยิ้มที่อ่านไม่ออก งั้นบอกฉันสิ เธอจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของภัทรดล เธอรู้หรือเปล่าว่าลลิตาไม่ใช่ลูกสาวของฉัน เสียงของเธอเบาหวิวแต่กลับทำให้ทั้งห้องเย็นยะเยือก ภัทรดลชะงักหัวใจเต้นโครมครามอีกครั้งสมองพยายามประมวลผลสิ่งที่ได้ยิน หมายความว่าอะไร พัทดลรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เสียงลมหายใจของเขาหนักอึ้งหัวใจเต้นรัวจนแทบจะทะลุออกมาจากอกสายตาของทุกคนในห้องจับจ้องมาที่เขาและคุณหญิงมันตี ลลิตาไม่ใช่ลูกสาวของคุณหญิงงั้นเหรอ คำพูดของเขาเบาหวิวแทบเป็นกระซิบแต่ดังก้องในหูของตัวเอง ลลิตานั่งนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้กับเก้าอี้เธอไม่พูดอะไรไม่แม้แต่จะปฏิเสธสายตาของเธอหลบเลี่ยงไม่กล้าสบตากับใครทั้งนั้น คุณหญิงมันตียิ้มบางๆดวงตาของเธอแฝงไปด้วยบางอย่างที่อ่านไม่ออก เธอแน่ใจเหรือว่ารู้จักผู้หญิงที่เธออยากแต่งงานด้วยดีพอ พัทดลกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากมือที่กำกล่องแหวนเริ่มเย็นเฉียบเหงื่อชื้น เขาหันไปมองลลิตามันหมายความว่ายังไงลลิตาเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาของเธอมีบางสิ่งซ่อนอยู่ริมฝีปากของเธอเม้มแน่นเหมือนกำลังชั่งใจก่อนจะพูดออกมาด้วยเสียงที่แผ่วเบา พัดฉันขอโทษ หัวใจของพัทดลกระตุกวูบ เขามองใบหน้าของหญิงสาวที่เขารักมาหลายปี แต่ในตอนนี้กลับรู้สึกเหมือนคนแปลกหน้า หมายความว่าไงลลิตาเสียงของเขาสั่นลลิตาก้มหน้าลงต่ำร่างของเธอสั่นน้อย ฮ่าฮ่า ฉันไม่ใช่ลลิตา ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งห้อง ทุกสายตาเบิกกว้างคุณหญิงมันตีหัวเราะเบาๆขณะที่พัทดลยืนนิ่งราวกับถูกฟ้าผ่า เดี๋ยวนะไม่ใช่ลลิตาแล้วเธอเป็นใคร ดวงตาของหญิงสาวสั่นไหวน้ำตาคลอเบ้าก่อนที่เธอจะกระซิบออกมา ฉันเป็นฝาแฝดของเธอ เสียงของเธอดังพอที่ทุกคนจะได้ยินแต่กลับเหมือนกระซิบอยู่ในหูของพัทดล สมองของเขาเหมือนหยุดทำงานไปชั่วขณะ ฝาแฝด แต่ทำไมเขาไม่เคยรู้มาก่อน และที่สำคัญลลิตาตัวจริงอยู่ที่ไหน พัทดลรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในความมืด เสียงหัวใจเต้นดังโครมครามร่างกายแข็งค้างเหมือนถูกแช่แข็ง ฝาแฝด ดวงตาของเขาจ้องมองหญิงสาวตรงหน้าอย่างไม่เชื่อสายตาลลิตาที่เขารู้จักไม่ใช่ลลิตา ริมฝีปากของเขาสั่นเล็กน้อยก่อนจะเค้นเสียงถามออกมา งั้นเธอคือใคร หญิงสาวที่นั่งอยู่ตรงหน้ากำมือแน่นน้ำตาเอ่อคลอในดวงตาเธอพยายามจะพูดแต่เหมือนมีบางอย่างกดทับหัวใจของเธอไว้ ฉันชื่อ เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากก่อนจะพูดเสียงแผ่วเบา ลิลิน พัทดลขมวดคิ้วร่างของเขาเหมือนชาว่าไปหมดลมหายใจติดขัดเขาเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน แต่ไม่เคยได้พบตัวจริงเลยสักครั้ง เพราะอะไรน่าเหรอ เพราะลิลินเสียชีวิตไปแล้วเมื่อ3 ปีที่แล้ว ร่างของพัทดลเย็นเฉียบดวงตาของเขาสั่นไหวอย่างหนัก ไม่จริงเธอ บรรยากาศในห้องหนักอึ้งเหมือนมีหมอกควันหนาทึบมาปกคลุมเสียงเข็มนาฬิกาดังติ๊กติ๊กติ๊กชัดเจนขึ้นในความเงียบงัน คุณหญิงมันตีที่ยืนอยู่เงียบๆมาตลอดค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้มือเรียวขาวซีดของเธอเอื้อมไปลูบไหล่ของลิลินเบา ฮ่าฮ่า ถึงเวลาต้องบอกความจริงแล้วลิลิน เสียงของเธอนุ่มลึกแต่เยือกเย็น ลิลินสั่นระริกเหมือนเด็กหลงทางก่อนจะค่อยๆเงยหน้าขึ้น ฉันยังไม่ตายพัด แต่ลลิตาต่างหากที่หายไป พัทดลเบิกตากว้างร่างกายชาว่าไปทั้งตัว หายไปงั้นเหรอหมายความว่ายังไง ดวงตาของลิลินเต็มไปด้วยความเจ็บปวดเธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะเอ่ยประโยคที่ทำให้ทั้งห้องเย็นยะเยือก มีบางอย่างเกิดขึ้นในคืนที่ทุกคนคิดว่าฉันตาย บรรยากาศหนักอึ้งจนพัทดลแทบหายใจไม่ออก และความจริงมันเลวร้ายกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ พัทดลรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายลงตรงหน้าลลิตาหายไปลิลินยังไม่ตายและความจริงของคืนนั้นเลวร้ายกว่าที่ใครจินตนาการได้ เสียงของลิลินยังคงสั่นเล็กน้อยเธอเม้มปากแน่นเหมือนพยายามกลั้นบางอย่างไว้น้ำตาเอ่อคลอในดวงตาก่อนที่เธอจะค่อยๆเอื้อมมือไปจับมือพัทดล มือของเธอเย็นเย็นเหมือนคนไร้วิญญาณ พัทดลเผลอสะดุ้งแต่ไม่ได้ดึงมือกลับ คืนที่ฉันควรจะตาย ลิลินพูดช้าๆเน้นเสียงแต่ละคำ ฉันไม่ได้อยู่ที่บ้านฉันอยู่กับลลิตา เสียงของเธอสั่นเครือ เราออกไปข้างนอกกันแค่สองคนพี่น้องฝาแฝดที่ไม่มีความลับต่อกันอย่างน้อยฉันก็เคยคิดแบบนั้น เธอสูดลมหายใจลึกก่อนจะเล่าต่อ แต่คืนนั้นทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาล ลลิตาเป็นคนพาฉันไปที่บ้านหลังหนึ่ง บ้านที่ฉันไม่เคยรู้จักมาก่อน ดวงตาของเธอเริ่มเปลี่ยนไปมันว่างเปล่าและเต็มไปด้วยเงามืด เธอบอกว่ามีบางอย่างที่ต้องการให้ฉันเห็น แต่สิ่งที่ฉันเห็นที่นั่นคือบางอย่างที่ฉันไม่ควรเห็นเลยตลอดชีวิต พัทดลรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว อุณหภูมิในห้องเหมือนลดลง เสียงลมหายใจของลิลินดังขึ้นในความเงียบก่อนที่เธอจะกระซิบเบา ฮ่าฮ่า เลือด เธอหลับตาแน่น ฉันเห็นเลือดเต็มพื้นห้องเต็มไปหมด เสียงของเธอสั่นระริกพัทดลกลืนน้ำลายรู้สึกเหมือนมีบางอย่างจุกที่อกลลิตายืนอยู่กลางห้องนั้น เธอหันมามองฉันด้วยสายตาที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยตลอดชีวิต ดวงตาของลิลินเต็มไปด้วยความหวาดกลัว สายตาของฆาตกร พัทดลแทบหยุดหายใจ คุณหญิงมันตียืนนิ่งรอยยิ้มบางๆที่อยู่บนใบหน้าของเธอยังคงไม่หายไป พัทดลหันไปมองเธอก่อนจะตระหนักได้ว่า คุณหญิงมันตีไม่แสดงท่าทีตกใจเลยสักนิด เธอรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว หรือว่า เธอเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ ลิลินยังคงพูดต่อเสียงของเธอสั่นและแผ่วเบาเหมือนคนที่เก็บงำความลับนี้ไว้นานเกินไป ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้นแต่ฉันรู้ว่ามีใครบางคนตายในห้องนั้น เธอหยุดหอบหายใจร่างกายสั่นสะท้าน แล้วหลังจากนั้น เธอเม้มปากแน่นก่อนจะเงยหน้ามองภัทรดลตรง ฮ่าฮ่า ฉันถูกขังอยู่ที่นั่น ขังอยู่เป็นปี ในขณะที่ลลิตาใช้ชีวิตแทนฉัน ภัทรดลถอยหลังไปหนึ่งก้าว หมายความว่ายังไงเสียงของเขาแทบไม่ออกจากลำคอ ลิลินหอบหายใจร่างกายสั่นสะท้านน้ำตาหยดลงบนพื้น เธอพูดออกมาประโยคสุดท้ายที่ทำให้ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่งลลิตาอาจไม่ใช่คนที่เธอคิดว่าเธอรู้จัก ภัทรดลยืนตัวแข็งราวกับถูกตรึงไว้กับที่ลลิตาไม่ใช่ลลิตา เสียงหัวใจของเขาดังก้องในหูมือของเขาชื้นเหงื่อแต่กลับรู้สึกเย็นเยียบไปทั้งร่าง เธอหมายความว่ายังไงเสียงของเขาสั่นไหว ลิลินก้มหน้าลงดวงตาสั่นระริกราวกับเธอกลัวบางสิ่งมากเกินกว่าที่จะพูดออกมาได้ ฉันบอกเธอไม่ได้พัด เธอส่ายหัวช้า ฮ่าฮ่า แต่ฉันขอร้องอย่าขอแต่งงานกับเธอ ภัทรดลกำหมัดแน่นความกลัวเริ่มแทรกซึมเข้าไปในทุกอนูของร่างกายแต่ในขณะเดียวกันความสับสนก็ปะทุขึ้นอย่างรุนแรง ทำไมฉันถึงแต่งงานกับเธอไม่ได้ ดวงตาของลิลินเต็มไปด้วยน้ำตา เพราะเธออาจจะไม่ได้แต่งงานกับคนที่เธอคิดว่าเธอรู้จัก เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่กับคนที่ไม่ใช่ลลิตา ภัทรดลตัวชาไปทั้งร่าง ลมหายใจของเขาติดขัดเขาพยายามคิดพยายามปะติดปะต่อทุกอย่างแต่ทุกอย่างมันสับสนไปหมด ถ้าคนที่เขารักมาตลอด คนที่เขากำลังจะขอแต่งงานด้วยไม่ใช่ลลิตาแล้วเธอเป็นใคร ไม่นะ มันต้องมีอะไรผิดพลาดภัทรดลพึมพำกับตัวเอง เขาหันไปมองคุณหญิงมารตีที่ยังคงยืนนิ่งอยู่สีหน้าของเธอสงบเหมือนเดิมไม่แสดงท่าทีตกใจแม้แต่น้อย เธอรู้เรื่องนี้มาตลอดใช่ไหม ภัทรดลค่อยๆกำหมัดแน่นรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติอย่างมหันต์ จากนั้น เสียงฝีเท้าดังขึ้น ทุกคนในห้องเงียบกริบทันทีหัวใจของภัทรดลเต้นแรงขึ้นโดยอัตโนมัติ มีใครบางคนกำลังเดินเข้ามา เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นไม้ทีละก้าวทีละก้าวชัดเจนขึ้นทุกที ลมหายใจของภัทรดลชะงัก ร่างของลลิตาปรากฏขึ้นที่ประตูห้อง เธอยืนอยู่ตรงนั้นสวมชุดเดรสสีขาวสะอาดดวงตาของเธอเป็นประกายเหมือนเดิมแต่มีบางอย่างที่แตกต่างออกไป เธอมองไปรอบๆห้องก่อนจะหยุดสายตาไว้ที่ภัทรดลรอยยิ้มของเธอแฝงไปด้วยบางสิ่งที่เขาอ่านไม่ออก เธอไม่ได้พูดอะไร แค่ยิ้ม ยิ้มแบบเดียวกับในคืนที่ลิลินหายไป พัทดลขนลุกซู่ นี่มันอะไรกันแน่ ลมหายใจของพัทดลชะงักค้างเมื่อเห็นรอยยิ้มของลลิตา เธอยืนอยู่ที่ประตูดวงตาของเธอจับจ้องมาที่เขาโดยไม่กระพริบเธอไม่ได้พูดอะไรแต่รอยยิ้มนั้นเป็นรอยยิ้มที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ใช่รอยยิ้มอ่อนโยนที่เขารักมาตลอด มันเป็นรอยยิ้มของใครบางคนที่รู้ความลับบางอย่างที่ไม่มีใครควรรู้ลลิตา พัทดลเอ่ยชื่อเธออย่างไม่มั่นใจ หญิงสาวเอียงคอน้อยๆก่อนจะหัวเราะเบาๆเสียงของเธอหวานแต่เยือกเย็นจนน่าขนลุก เธอเรียกฉันแบบนั้นเหมือนที่ทุกคนเรียกฉันมาตลอด เธอก้าวเข้ามาในห้องเสียงรองเท้ากระทบพื้นอย่างมั่นคงบรรยากาศในห้องเงียบสนิททุกสายตาจับจ้องไปที่เธออย่างหวาดระแวง พัทดลเหลือบไปมองลิลินที่กำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ อย่าเข้าใกล้เธอพัดลิลินพูดเสียงสั่นเธอไม่ใช่คนที่เธอคิดว่าเป็น แต่เขาไม่ขยับ เขาไม่สามารถละสายตาจากลลิตาได้เลย หมายความว่ายังไงพัทดลเค้นเสียงถาม หญิงสาวคนนั้นยิ้มกว้างขึ้นเธอหยุดอยู่ตรงหน้าเขาเงยหน้าขึ้นมองเขาตรง ฮ่าฮ่า และเอ่ยคำพูดที่ทำให้เลือดในร่างของพัทดลเย็นเฉียบ ก็หมายความว่าฉันคือลิลินมาตลอดไงล่ะ เสียงหอบหายใจดังไปทั่วห้องพัทดลถอยหลังไปก้าวหนึ่งไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน เขาหันไปมองลิลินคนที่บอกว่าเธอคือแฝดที่หายไปเธอเบิกตากว้างน้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม ไม่จริงเธอกระซิบ เธอไม่ใช่ฉันลลิตาหัวเราะออกมาเบาๆรอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความเหนือกว่าเธอเดินไปนั่งลงบนโซฟาอย่างสง่างามก่อนจะไขว้ขาอย่างไม่ทุกข์ร้อน งั้นเธอแน่ใจเหรอว่าเธอคือลิลิน ลิลินนิ่งไปร่างกายสั่นเทาดวงตาของเธอสั่นไหวเหมือนพยายามเรียบเรียงทุกอย่างใหม่ ไม่ฉันคือลิลิน เสียงของเธอสั่นเธอกุมศีรษะราวกับกำลังต่อสู้กับบางสิ่งในหัวของตัวเอง ฉันคือ แต่คำพูดของเธอเริ่มไม่มั่นคงสีหน้าของเธอเริ่มสับสนอย่างเห็นได้ชัด ฉันคือใครกันแน่ ทุกอย่างเป็นแค่เกมจิตวิทยาลลิตาเอ่ยขึ้นเบาๆเธอรู้ตัวไหมว่าถูกลบตัวตนไปนานแค่ไหน ฉันแค่ต้องการที่ของฉันคืนมาเธอเอื้อมมือไปลูบแขนของพัทดลเบา ฮ่าฮ่า และเธอก็ใช้มันไปนานเกินไปแล้ว ลิลินเริ่มหอบหนักขึ้นเธอกุมหัวแน่นความทรงจำในอดีตเริ่มไหลกลับเข้ามาเป็นภาพ ฮ่าฮ่า เธอจำได้แล้ว เธอคือลลิตา แต่เธอถูกทำให้เชื่อว่าเธอคือลิลินมาตลอด เธอไม่ใช่ฉัน ฉันคือลลิตาตัวจริงลิลินหรืออาจจะเป็นลลิตากรีดร้องออกมา แต่ไม่มีใครรู้ได้แล้วว่าใครเป็นใคร พัทดลตัวชาไปหมด เขาถอยหลังไปอีกก้าวมองดูหญิงสาวทั้งสองที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาหญิงสาวที่เคยเป็นคู่มั่นของเขากับหญิงสาวที่เขาเคยคิดว่าตายไปแล้ว แต่ตอนนี้เขาไม่รู้แล้วว่าใครเป็นใคร ทุกอย่างกลับตาลปัตร ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ตัวตนได้อีกต่อไป หลายเดือนต่อมา ข่าวลือเกี่ยวกับตระกูลของคุณหญิงมันตีแพร่สะพัดออกไปทั่ว หนึ่งในฝาแฝดหายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครรู้ว่าเธอไปที่ไหนไม่มีใครพบร่างของเธอ และไม่มีใครรู้ว่าคนที่อยู่ตอนนี้คือใครกันแน่ เธอใช้ชีวิตอย่างสง่างามใช้ชื่อลลิตา อย่างเป็นทางการ เธอได้แต่งงานกับพัทดล แต่บางคืนพัทดลตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วพบเธอนั่งอยู่ที่ปลายเตียงมองมาที่เขาในความมืด มีอะไรหรือเปล่า เขาถามเสียงแผ่ว เธอยิ้มบางๆก่อนจะกระซิบเบา ฮ่าฮ่าเธอแน่ใจเหรอว่าแต่งงานกับคนที่เธอรักจริงๆ